สวัสดีครับ วันนี้ 425 degree จะมารีวิวลำโพง Mifa F7 นะครับ จะเป็นลำโพง Bluetooth ขนาดพกพานะครับ ที่มีคุณภาพเสียงที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดังของเสียงรายละเอียดเสียง เสียงเบสนะครับ เสียงดีมาก รวมไปถึงดีไซน์ที่ทนทานนะครับ ป้องกันตัวลำโพงได้เป็นอย่างดีนะครับผม ซึ่ง Mifa เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เน้นทำลำโพงสำหรับใช้ Outdoor โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ขายกว่า 50 ประเทศทั่วโลกนะครับ เน้นดีไซน์มาเพื่อนักเดินทางโดยเฉพาะนะครับ ที่ชื่นชอบกิจกรรม Outdoor และอยากได้ลำโพงทนทานแข็งแรงนะครับ เอาไปพกพาใช้งานตอนไปเที่ยวด้วยนะครับผม ซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่ Mifa เน้นก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงนั่นเองครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์นะครับ ตัว Mifa F7 ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากออกแบบมาให้สำหรับนักเดินทางนะครับ เขาก็จะเน้นในเรื่องของขอบด้านข้างเป็นยาง TPU นะครับ เพื่อช่วยป้องกันการหล่นการกระแทกได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเราจะเอาไปใช้งานที่ไหนนะครับ เอาไปเดินทางเดินป่าเดินเที่ยวเนี่ยขอบด้านข้างเป็นยางแบบนี้เนี่ยจะหล่นจะตกอะไรเล็กน้อยเนี่ยก็จะไม่มีผลต่อตัวลำโพงครับผม รวมไปถึง body ด้านบนนะครับเขาทำจากอลูมิเนียมเกรดที่ดีมาก ซึ่ง Mifa บอกว่าเกรดอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ยคืออลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ทำเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอลังการมากไอ้ผมก็ลองทดสอบดูแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแบบมันดีขนาดนั้นจริงหรือเปล่า แต่จากที่เห็นจากที่ได้จับนะครับ ต้องบอกว่างานอลูมิเนียมตัวนี้สวยมาก งานเนี้ยบทุกจุดจริงๆตัว Mifa F7 ซึ่งในเรื่องของความสวยดีไซน์ และความทนทานจากที่ดูและที่ได้จับเนี่ยต้องบอกว่ากินขาดให้คะแนนเต็มนะครับผม นอกจากนี้ตัวอลูมิเนียมที่นำมาใช้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมที่สามารถกันสนิมได้อีกด้วย ต้องบอกว่าบึกบึนทนทานเนี่ยแข็งแรงรอบด้านจริงๆนะครับผม ลำโพง Mifa F7 ตัวนี้เนี่ยจะมีแบตภายใน 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับความดังของเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไมค์ในตัวด้วย ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยให้เปิดที่จุกข้างๆนะครับ แล้วก็จะมีไมค์อยู่ด้านในนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะใช้เป็น loudspeaker ได้เลยนะครับที่ลำโพงตัวนี้ ตัวลำโพง Mifa F7 นะครับจะเชื่อมต่อด้วย Bluetooth 4.0 นะครับ ซึ่ง Bluetooth 4.0 ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ iPhone Samsung โทรศัพท์สมาร์ทโฟน Android ทั่วไป หรือว่าจะเป็น iPad Tablet นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้หมดเลยครับผม ในเรื่องของรายละเอียดเสียงนะครับสำหรับ Mifa F7 เนี่ยต้องบอกว่าแม้มันจะขนาดเล็กกระทัดรัดขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยเทียบเท่ากับลำโพงขนาดใหญ่ลำโพงสเตอริโอเต็มๆเลยครับผมจุดเด่นที่สุด 3 จุดของลำโพง Mifa F7 นะครับจะเป็นเรื่องของเสียงที่ดังครับดังเกินขนาดตัวมากๆ เทียบเท่ากับลำโพงใหญ่ เราจะเอาไปใช้ในห้องนอนห้องนั่งเล่น ฟังกันเป็นหมู่คณะฟังกับเพื่อนหรือว่าฟังข้างนอกเนี่ยไม่มีปัญหาในเรื่องความดังของเสียงนะครับดังสนั่นโดนใจอย่างแน่นอนครับผมรวมไปถึงข้อที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดเสียงที่ดีครับ Mifa F7 ตัวนี้เนี่ยจะใช้ชิปเสียง 3 มิตินะครับซึ่งส่งผลให้รายละเอียดเสียงที่ออกมาเนี่ยมีการแบ่งมิติของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นแยกออกจากกัน ซึ่งจะแตกต่างจากลำโพงบลูทูธหลายๆตัวเนี่ยที่เวลาเสียงออกมาเครื่องดนตรีจะมากระจุกกันอยู่ตรงลำโพงเสียงแบนๆฟังดูไม่มีมิติฟังดูแบบธรรมดาน่าเบื่อแต่ลำโพงตัวนี้เนี่ยจะให้ อารมณ์เหมือนกับเราฟังเพลงจริงๆ แล้วมีมิติการแบ่งแยกซ้ายขวาในเรื่องของเครื่องดนตรีแยกออกจากกัน เวลาฟังเพลงก็จะได้อารมณ์มากยิ่งขึ้นครับผม และข้อ 3 ครับ จุดเด่นที่เด่นที่สุดของ Mifa F7 คือเรื่องของเสียงเบสนั่นเองครับผม จุดอ่อนสำคัญของลำโพง Bluetooth หรือว่าลำโพงพกพาตัวเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเสียงเบสที่เนื่องจากตัวมันไม่มีซับวูเฟอร์ก็ไม่สามารถขับเสียงเบสออกมาได้ แต่สำหรับ Mifa F7 ตัวนี้เนี่ยจะมีการใช้ Passive Radiator ที่ทำให้ช่วยขับเสียงเบสออกมาได้ ในปริมาณที่เกินขนาดตัวมากๆ ซึ่งฟังแล้วต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยครับ เป็นจุดเด่นที่ไม่น่าพลาดจริงๆ ใครที่ชอบลำโพงที่เสียงเบสดีๆหนักๆเนี่ย Mifa F7 ตัวนี้พลาดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเป็นยังไง
Yeah, you and me and all that wine. Loosen my tie, lie down, let's fly. Every guy that passes by. Look at her, look at her, oh. And you say that it's not right, but where does he think you are tonight? Does he know your nasty side? Look at her, look at her, oh. If you want me, take me home and let me use you. I know he doesn't satisfy you like I do. And does he know that there's nobody quite like you? So let me tell you all the things he never told you. Yeah, I got these feelings for you, and I can't help myself no more. Can't fight these feelings for you.
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done, but when I call, you never seem to be home. Hello from the outside.
วันนี้เธอยังเหมือนเดิม สวยงามและสดใส นานนานแม้จากกันไปด้วยน้ำตา ยังจดจำสายตา เสียงเธอที่อ่อนหวาน ได้ย้อนความทรงจำนั้น ให้หวนมา ยิ่งคิดยิ่งเพ้อไปตามอารมณ์พัดพา เธอคงจะไม่ตั้งใจให้เราได้สบตา แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคย ฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป อย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
ในส่วนของการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ตัว Mifa F7 ในเชื่อมต่อไม่ยากครับผม ก็คือปุ่มหลักในการเชื่อมต่อก็คือปุ่ม M นี่เองครับผม ในการเชื่อมต่อให้กดค้างที่ปุ่ม M นะครับ แล้วก็รอให้ตรงไฟสีน้ำเงินเนี่ยกระพริบถี่ๆนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราไปที่ตัวมือถือของเรานะครับ เราก็เปิดในส่วนของ Bluetooth นะฮะ ดูที่อุปกรณ์เครื่องใหม่ที่มาเนี่ยเราจะเห็นว่า มี Mifa F7 เข้ามานะครับ แล้วเราก็กดเชื่อมต่อไปนะฮะ เท่านั้นเองครับผม เมื่อมีเสียงนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเสร็จพิธีครับผม พร้อมการใช้งานได้เลย เพื่อให้สมกับเป็นลำโพง Outdoor นะครับ นอกเหนือจากที่ Mifa F7 จะมีการออกแบบตัววัสดุมาอย่างแข็งแรงทนทานขอบยาง TPU กันกระแทกนะครับ ก็ยังมีในส่วนของการกันฝุ่นและกันน้ำสาดครับผม ซึ่งในมาตรฐานการป้องกันฝุ่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ IP5X ป้องกันฝุ่นที่เข้ามาในเครื่องได้ และมาตรฐานการกันน้ำสาดนะครับ ก็จะอยู่ที่ IPX6 ครับผม ซึ่งจะอยู่ในระดับที่สามารถสาดน้ำเข้าใส่ตัวลำโพงได้และไม่มีปัญหาอะไรครับ ซึ่งตัวลำโพงด้านในจะทำจากกาวชนิดพิเศษ ป้องกันน้ำได้อย่างดีนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในระดับที่สามารถจุ่มลงไปในสระน้ำหรือว่าเอาไปดำน้ำได้นะครับผม ดังนั้นแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาลำโพงบลูทูธใช้ Outdoor หรือ Indoor นะครับ ที่เน้นเสียงดีเสียงดังเบสหนักคุณภาพเสียงดี รายละเอียดเสียงก็ดีนะครับ และยังมีดีไซน์ที่สวยงามแข็งแรงทนทานนะครับ กันน้ำกันฝุ่นได้เนี่ย เราขอแนะนำตัวนี้เลยครับ Mifa F7 นะครับ ใครสนใจนะครับ เชิญได้เลยที่ www.425degree.com ครับผม